แล้วถึงตอนนี้เนี่ยได้เรารับทราบไหมครับว่ากระแสของเทคบอลเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยเขาให้ความสนใจหรือว่าเขามีความรู้จักกับพวกเรามากน้อยแค่ไหน
ก็ตอนนี้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะมีความสนใจเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ในประเทศไทยมีการแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์ประเทศไทยหรือรายการอื่นๆอะไรไหมครับ
มีแข่งชิงแชมป์ประเทศไทยทุกปีนะคะ
อืมอืมเริ่มมานานยังครับก็คือปีที่เข้ามาประเทศไทยเราป่ะมีจัดชิงแชมป์ประเทศไทยเลยป่ะ5
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มตรงนั้น
5 ปีที่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
มีคนเล่นเยอะมีคนแข่งขันเข้ามาแข่งขันกันเยอะไหมครับเอาเฉพาะปีล่าสุดเนี่ย
เยอะ ปีล่าสุดก็เยอะเยอะมากค่ะ
ปกติชิงแชมป์ประเทศไทยในแต่ละปี
ร้อยกว่าทีมอะค่ะพี่
100กว่าทีม
ร้อยกว่าทีม แข่งช่วงประมาณเดือนอะไรครับชิงแชมป์ประเทศไทยในแต่ละปีเนี่ย
ชิงแชมป์ประเทศไทยเมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นเดือนสิงหา
สิงหาค่ะ
อือฮึ
ใช่
มันมีพวกระดับเยาวชนไหมหรือว่ามีแค่ประชาชน
มี มีหมดค่ะ
ทุก
อ๋อมีทุกระดับเลย
อ่า
ใช่ค่ะ
นี่แล้วพี่ก็จะถามต่ออีกนิดนึงว่าแล้วในการแข่งขันเนี่ยของทุกระดับเลยเนี่ย มันมาใน pattern เดียวกันหมดเลยหรือเปล่าก็คือ pattern แบบตะกร้อเลยป่ะอย่างที่พวกเราเล่นกันอยู่อ่ะใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะ
มีนักฟุตซอลบ้างค่ะ
มีนักฟุตซอลมาก
นักฟุตบอล
เอ้า
อืมฟุตซอลก็มีมา
บ้างอะไรประมาณนี้
เดี๋ยว
ใช่
ใช่
เดี๋ยวนักฟุตซอลก็มาเล่นด้วยเหรอ
ก็
ก็ได้
ใช่ค่ะ
มีค่ะมี
นะอ่า
มี นักฟุตซอลมาเล่นค่ะเด็กน้อยค่ะ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อแล้วเขาเล่นกันสไตล์แบบไหนอะพี่อยากรู้ว่าเออเพราะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสไตล์ที่ไทยเราประสบความสำเร็จก็คือสไตล์แบบเซปักตะกร้อ มีชงมีฟาด
ใช่
ก็ใช่ค่ะเหมือนกันค่ะพี่
เหมือนกันหมดเลยถูกไหม
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้มันก็เป็น pattern เดียวกันหมด
ใช่ใช่อ่าฮะอ่า
อืม